สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาที่โกเบกันนะครับ ก็เป็น สำนัก Piston Works นะครับ Piston Works อันนี้จะเป็นสาขาแรกนะครับที่อยู่ที่โกเบ นี่ครับ
ให้ดูว่าเป็นร
เขามาขยับรถให้นะครับ
ถในแคตตาล็อกเลยนะ
อันนี้คือเป็น
เป็นรถต้นแบบเลยนะในแคตตาล็อก
รถในแคตตาล็อกนะครับ สีเขียวเลยครับแคตตาล็อกก็มี ลูกค้าทำไปแล้ว1คันนะครับ ก็ใส่ชุดหน้านะครับนี่เดี๋ยวพามาดูคือนี่คือของจริง
ใช่ชุดหน้าแบบนี้เลย
complete ที่รถแคตตาล็อกเลยนะ นี่คือ Piston นะครับ เป็นสำนักที่ออกโหดๆนะครับ ก็คือโดนใจเหมือนกันอันนี้สำนักนี้ เป็นสำนักที่โดนใจนะครับ ก็จะมี ชุดกันชนหน้านี่ครับ เป็นแบบ เหล็กนะครับ แล้วก็เหล็กของเขาเนี่ยไม่ได้หนักอย่างที่คิดเลยนะครับ นี่ครับกับข้าง Piston Works กับ Taniguchi เนี่ยก็จะใช้เป็น อันเดียวกันนะครับ บันไดข้างของ RV4 ก็ ทีเด็ดคือข้างหลังนะครับ นี่ครับจะให้ดูชุดกันชนหลังที่เป็นแบบเหล็กแล้ว ชุดย้ายป้ายทะเบียนขึ้นมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ไฟท้าย 415 คอปบ้าเป็น LED เขาจะมีลูกเล่นตัวนี้นะครับเป็น ลายพรางนะก็จะมีทั้งลายพรางทั้งสีดำให้เลือกนะครับ มีหลายสีเหมือนกัน ที่เก็บของด้านหลัง มาดูข้างใน ที่นี่เขาก็จะใช้เป็นเบาะของ Recaro นะครับ เป็นเบาะ Recaro อันนี้เป็น LXF นะครับ จับกับราง Recaro อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ โอ้อันนี้เท่ดีนะติดมุมนี้นะ ฝากระโปรงก็มีนะของ RV4 Piston Works แหลกหลังคาก็ น่าจะเป็นของโชว่านะครับแต่ว่าใช้ขา จับราวอีกแบบหนึ่ง ภายในข้างหน้าเบาะตัวหน้าคนขับ นี่ครับเป็น Recaro SR ตัวใหม่ Recaro SR ตัวใหม่ สังเกตปีกเบาะนะครับจะต่ำมาก เดี๋ยวดู curve เบาะแต่ช่วงเอวนี่คือลึกนิดนึงนะ ถ้าคนมีน้ำหนักมีเอวเนี่ยจะ ออกยากนิดนึงก็ต้องมีเทคนิคในการเข้าออก recommend ของเขานี่อันนึงนี่ผมจะมาเอาตัวนี้เลย ผมจะมาเอาตัวนี้กลับไปก็คือเป็นฝาถัง Hornet นะครับแล้วก็เป็น collab Piston Works เนี่ย collab ไว้ก็จะมีสกรีนเลยนะไม่ใช่สติกเกอร์นะ เป็นสกรีนของเขาเลย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่ตัวนี้จะเป็น rare item นะ เพราะว่าไปสาขาที่โตเกียวมาแล้วเขาไม่มีของ ผมเลยต้องมาซื้อที่นี่นะ ไม่มีขายออนไลน์ด้วยนะ เพราะเขาไม่ได้ปล่อยขายง่ายๆนะตัวนี้นะ ใครสนใจเนี่ยตัวนี้ มีไปให้แต่ไม่รู้มีกี่อันนะ น่าจะได้สักอันหนึ่งแหละ เห็นอยู่ในร้านแล้วครับ คันนี้ยกนะ ผมว่ายกประมาณนิ้วหนึ่ง สวยนะ ลุยได้ โอ้โห อ่ะ ก็บรรยากาศโดยรวมรอบๆ อ่ะ นี่บรรยากาศโดยรวมรอบๆของตัวช็อปเขานะครับ ตัวนี้เป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะ Piston เนี่ย ซึ่งอยู่ในใจผมเหมือนกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวไปคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ขอจบปิดคลิปนี้แล้วกัน พามาดูรถ